สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาลุยสงครามบอสกิจกรรม เจตนาสังหารสุดโหดราชามด ซึ่งเป็นบอสจาก collabo Solo Leveling ครับ โดยระดับความยากของบอสเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 ระดับเพื่อนๆ สูงสุดจะเป็นระดับ Extreme นะครับ แล้วในระดับ Extreme เรายังสามารถปรับระดับความยากได้อีกด้วย โดยค่าพลังของบอสเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เลเวล0ไปจนถึงเลเวล7นะครับ แต่ตรงนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดใครที่ตัวไม่พร้อมของไม่พร้อมเนี่ย เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องฟาร์มถึงความยากเลเวล7นะครับ เพื่อนๆสามารถฟาร์มแค่เลเวล0ได้เลย เพราะสิ่งที่แตกต่างเนี่ยมันจะแตกต่างเพียงแค่วัตถุดิบที่ drop จากบอสเท่านั้นครับ โดยที่เลเวล7นะครับเพื่อนๆจะได้หินเวสกัดมากกว่าเลเวล0 25 ชิ้น แค่นั้นเลยนะ และก่อนที่เราจะไปลุยนะครับ เหมือนเช่นเคยเดี๋ยวเรามาดูความสามารถคร่าวๆของบอสก่อนละกัน ว่ามีอะไรที่เพื่อนๆต้องรู้ไปก่อนบ้างนะครับสำหรับราชามดเนี่ยเพื่อนๆจะเป็นธาตุสีแดง แล้วก็ skill ที่เขาแนะนำเนี่ยจะมี 3 อย่างครับ ถอน buff ถอนตั้งท่ากับชำระล้างนะครับ แต่ที่ผมอยากจะแนะนำจริงๆเนี่ยมีแค่อย่างเดียวเลยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆพกไปด้วยบอกเลยว่าเคลียร์โคตรง่ายครับ นั่นก็คือ skill ถอนตั้งท่าเพื่อนๆ แล้วถ้าใช้ดีควรจะเป็นตัวละครที่สามารถถอนตั้งท่าได้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะบอสราชามดเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยเขาจะใช้ skill ตั้งท่าแบบ auto เลยเพื่อนๆ ทั้ง phase ที่ 1 แล้วก็ phase ที่ 2 นะ แล้วประเด็นคือไอ้ skill ตั้งท่าของราชามดเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรน่าปวดหัวครับ ด้วยเอกลักษณ์ท่าร่างทนทาน ขณะที่บอสเขาตั้งท่าอยู่นะครับ ปริมาณ damage ที่ตนเองได้รับจากการใช้ skill ใน turn ศัตรูจะไม่เกิน 20%ของพลังชีวิตสูงสุดครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าถ้าเราไม่พกตัวละครปลดตั้งท่าไปนะครับ โอกาสที่เราจะจบได้ใน turn เดียวเนี่ยมันจะค่อนข้างยากเพื่อนๆ เราจะต้องเสียเวลาประมาณ2 turn นะครับ เพราะว่าการ์ด1ใบเราจะสามารถทำ damage ใส่บอสได้ประมาณเพียงแค่ 20%เท่านั้นนะ แล้วเอาจริงๆวิธีแก้เนี่ยมันก็มี 2 อย่างครับ 1 ก็คือพกตัวละครที่มันมี damage hit ที่2นะครับ หรือ 2 พกตัวละครที่มีความสามารถในการปลดตั้งท่านะครับ ผมคิดว่าวิธี2เนี่ยน่าจะง่ายกว่า ก็คือเราจัดทีมที่พกตัวละครปลดตั้งท่าเข้าไปด้วยนะครับ ส่วนลูกน้องของบอส2ตัวนี้เนี่ยถ้าพูดตามตรงนะ ไม่ต้องสนใจก็ได้เพื่อนๆ ปล่อยไปเลยครับ ถ้าเราปลดตั้งท่าบอสได้ แล้วเราหวดบอสตาย ลูกน้องเนี่ยก็จะตายไปด้วยนะ ส่วนเอกลักษณ์อย่างอื่นมีอะไรที่ต้องระวังอีก ผมคิดว่า ก็อาจจะเป็นอันนี้มั้ง เอกลักษณ์ลด damage นะครับบอสเนี่ยเขาจะลด damage ที่ตนเองได้รับ 40%แล้วก็ stat ทั้งหมดจะไม่ลดลงต่ำกว่าตอนเริ่มต่อสู้นะครับสำหรับความสามารถนี้เนี่ยก็จะทำให้บอสเนี่ยมันถึกแล้วก็ตายยากขึ้นนะครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆเซตโจมตีพื้นฐานปกติปั้นสุดแล้วเนี่ยยังไงก็น่าจะไหวแบบสบายๆนะเพราะเลือดบอสเนี่ย phase ที่ 1 เพียงแค่ 900,000 เท่านั้นครับแล้วก็ phase ที่ 2 ก็ไม่ถึงล้านนะอยู่ที่ 976,079 หน่วยเท่านั้นนะครับอ๋อใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครที่เปิดตัวละคร Solo Leveling มานะครับผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆจัดลงทีมไปด้วยเพราะมันจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเคลียร์บอสได้ง่ายขึ้นนะครับและตัวละครที่แนะนำนะดีที่สุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น Beru เพื่อนๆ <laughs> บอกเลยว่า Beru เนี่ยโหดมากๆเป็นตัวที่สามารถพาจบความยากระดับ 7 ได้แบบโคตรง่ายนะครับโดยตัวละครจาก Solo Leveling นะครับจะทำ damage ใส่บอสได้มากขึ้น 30% แล้วก็โดน damage ลดลง 30% ครับโอเคก็สำหรับความสามารถบอสคร่าวๆที่เพื่อนๆต้องรู้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะแล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้กันดีกว่าซึ่งอย่างที่ผมแนะนำไปนะทุกทีมเนี่ยเพื่อนๆควรจะพกตัวละครที่มี skill ที่สามารถถอนตั้งท่าได้ด้วยตัวเองนะครับสำหรับวิธีหานะใครที่ไม่รู้ว่าตัวละครไหนมี skill ถอนตั้งท่าบ้างนะครับให้เพื่อนๆกดค้นหา skill ตรงนี้ครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ ถอนตั้งท่าเพียงเท่านี้มันก็จะคัดกรองมาแล้วนะว่าตัวละครไหนที่มันมีถอนตั้งท่าบ้างแล้วตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปกดดูเพิ่มเติมนะครับเอาตัวละครที่สามารถถอนตั้งท่าได้ตั้งแต่การ skill ระดับแรกสุดนะครับอย่างเช่น กิเลนเนี่ยเพื่อนๆกิเลนก็ได้นะแต่ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆลองดูด้วยว่าตัวละคร damage ที่เพื่อนๆจะใช้เนี่ยมันอยู่เผ่าพันธุ์อะไรเราก็ควรจะเลือกตัวละครที่มีความสามารถในการถอนตั้งท่าเนี่ยให้มันตรงนะครับเพื่อที่มันจะได้โบนัสเผ่าพันธุ์เพิ่มนะซึ่งเผ่าที่แนะนำนะผมแนะนำ2เผ่าครับที่น่าจะจัดง่ายสำหรับรอบนี้นะ1จะเป็นเผ่ามนุษย์แล้วก็2จะเป็นเผ่าไม่ระบุนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแต่ละทีมที่ผมแนะนำเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับก็สำหรับทีมแรกครับเราจะมาเล่นทีมมนุษย์ครับตัวละครที่ผมใช้นะครับจะมีซันเนรี Christmas นะครับแล้วก็จะมีนี่ด้วยชื่ออะไรฮายูริจาฮานนะครับ
最初とか最強とか
ก็ทั้ง2ตัวเนี่ยมี skill ถอนตั้งท่า
そういうのは興味ないから。
ที่การ์ด rank 1นะเพื่อนๆสาเหตุที่ผมหยิบมานะแค่นั้นเลยครับส่วนตัวละคร damage ที่ผมเลือกใช้ setup แรกผมจะใช้เป็นป่าเขียวครับแล้วก็อูแลกมาซิโนเพื่อนๆส่วน support artifact ใครที่ใช้ทีมมนุษย์ก็ใช้เป็นเซตหมายเลข40ว่ายน้ำได้เลยนะสามารถเพิ่มพลังโจมตีผู้พ้อง 3% ต่อผู้พ้องที่กำหนดในสนามรบ1คนนะครับก็ทีมเรามีมนุษย์ถึง4คนก็จะได้โบนัส damage อีก 12% นะแล้วก็ใครที่ไม่มั่นใจในค่าพลังก็กินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีได้เลยนะครับในส่วนของเซตอุปกรณ์ครับเพื่อนๆต้องเน้นของเพียงแค่2ตัวก็คือตัว damage ครับ แล้วก็เซตที่แนะนำเนี่ยจะเป็นเซตโจมตี crit damage นะครับอันนี้ของป่าผมนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของอูแลกมาชิโนนะครับส่วนอีก2ตัว ตัวละครถอนตั้งท่าเนี่ยตรงนี้เพื่อนๆใส่เซตอะไรมาก็ได้ถ้าให้แนะนำก็คงเป็นเซตเลือดป้องกันเพื่อเอาค่าพลังทีมให้เราได้เปิดก่อนนะครับโอเคก็ setup เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีมนี้กันเลยครับ ก็เดี๋ยวดูหน่อยนะครับฉากเหมือนเดิมเราดูแค่รอบแรกนะ อ๋อใช่สำหรับบอสรอบนี้เนี่ยเพื่อนๆถ้าอยากจะฟาร์ม auto เนี่ยฟาร์มได้แต่มันอาจจะใช้เวลาเยอะนะก็ถ้าให้แนะนำผมแนะนำว่ากดมือดีกว่าครับรอบนี้ เพราะว่ามันมีลูกน้องมาเกี่ยวข้องนะมันเลยเป็นอะไรที่จัดการบอสได้ยากนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปว่าบอสเนี่ยเราต้องปลดตั้งท่าไม่อย่างนั้นมันจะติด cap damage 20% นะวิธีเล่นก็ง่ายมากเพื่อนๆ phase ที่1นะครับใช้ปลดตั้งท่าของตัวแรก แล้วก็ใช้การ์ดโจมตีไปเลยครับ เดี๋ยวผมก็หวดไปเลย เราเล็งแค่บอสอย่างเดียวเลยนะลูกน้องเนี่ยไม่ต้องสนเพื่อนๆเล็งแค่บอสอย่างเดียวเลยครับ ดูครับโอ้โหแหลกก็ <laughs> แรงเหมือนเดิมนะครับดูการ์ดใบเดียวก็คือแตกเลยนะ Beru นะครับ มา phase ที่2ครับ ก็สำหรับ phase ที่2นะครับก็เล่นเหมือนเดิมเลย เราก็จะใช้ skill ปลดตั้งท่าตัวที่เหลือนะครับก็รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมใช้เป็นของยูรีนะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยใช้การ์ดโจมตีไปเลยครับเหลือใบไหนก็ใช้ที่เหลือไปได้เลย ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่า damage ของเราเนี่ยมันค่อนข้างล้นอยู่แล้วนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆควรจะเลือกตัวละคร damage ที่มันหนักๆด้วยนะ คือถ้าเลือกไม่หนักเนี่ยก็อาจจะจบบอสไม่ได้นะครับเพราะว่าเลือดบอสมันอยู่ที่ประมาณ 900,000 นะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะว่าตัวละครไหนของเพื่อนๆที่น่าจะหวดไหวนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ สำหรับทีมแรกก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็ไปดูทีมที่2กันต่อเลยครับ
貴様と。
คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่นทีมไม่ระบุกันบ้างสำหรับทีมไม่ระบุบอกเลยว่าผมหาตัวละครถอนตั้งท่า ที่การ์ดขั้นแรกเนี่ยยากเพื่อนๆ
よし、始め。
เหมือนว่าจะมีเพียงแค่กีเลนตัวเดียวนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยหยิบกีเลนลงมานะครับทำให้ตัวที่2เนี่ยผมเลยต้องมายืมตัวละครจากเผ่ามนุษย์นะครับที่มี skill ถอนตั้งท่าตั้งแต่การ์ดใบแรกนะส่วนตัวละคร damage ครับรอบนี้เนี่ยผมหยิบเป็นมิลิมแล้วก็ Beru มานะครับบอกเลยว่าใครมี2ตัวนี้เนี่ยผมก็แนะนำให้ใส่2ตัวนี้นะเพราะ2ตัวนี้เนี่ย damage มันล้นมากเพื่อนๆ ก็สำหรับน้องมิลิมนะครับเซตโจมตี cri เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Beru เซตโจมตี cri นะครับประมาณนี้ส่วนตัวละคร support เนี่ยแน่นอนใส่เป็นเซตเลือดป้องกันได้เลยนะเดี๋ยวนะทำไมกิเลนผมของไม่ครบมีตัวไหนยืมไปใส่ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับมาในส่วนของ Support Artifact นะครับก็เหมือนกันเลยใช้เป็นเซตว่ายน้ำหมายเลข40นะครับเพิ่มพลังโจมตีได้ 12% นะแล้วก็อาหารที่กินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีครับพร้อมแล้วก็3 2 1ไปครับ ก็แน่นอนว่าคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีลุยความยากระดับ7ให้ดูด้วยนะ ก็มาเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราเปิดด้วยตั้งท่านะครับ1ใบแล้วก็ phase แรกเนี่ยเดี๋ยวผมใช้การ์ดของมิลิมเพื่อนๆเราก็ใช้มิลิมให้หมดเลยครับ มิลิมตัวเดียวก็น่าจะเหลือแล้วนะ phase ที่1แล้วเดี๋ยว phase 2เราค่อยไปใช้ของ Beru กัน ก็ใช้ไปครับ นี่ครับน้องมิลิมนะ แต่ของจริงของมิลิมเนี่ยคือใบนี้เพื่อนๆนี่เลยโอ้โหโคตรแรงนะครับ <laughs> มีเด้งฮิตที่2ด้วยนะ เรียบร้อยครับ phase ที่1แล้วก็ phase ที่2ครับเราก็ใช้ skill ถอนตั้งท่าที่เหลือนะครับ แล้วก็ใช้การ์ดของ Beru ที่เหลือได้เลยเพื่อนๆ เพียงเท่านี้ก็จบแล้วนะครับ กดตั้งท่า แล้วก็หวดไปเลย ดูครับโอ้โห Beru โคตรแรงนะ เรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
お前たち
ไปครับ
は。
ทีมต่อมาเดี๋ยวเรามาใช้ทีมตัวละครจากแก๊ง7บาปกันบ้างนะครับซึ่งทีมนี้เนี่ยไม่ใช่ทีม7บาปล้วนนะอย่างที่บอกไปนะครับผมอยากจะใช้ตัวละครที่มันมีถอนตั้งท่าได้ด้วยตัวเองนะครับก็ตัวละครที่ผมหยิบมารอบนี้เนี่ยจะเป็นยูริจาฮาร์ดแล้วก็จะมีหมอยานาเซียนะครับใครที่มีนาเซียเนี่ยใช้ได้เพื่อนๆเพราะนาเซียเนี่ยเขาสามารถอัพ rank การ์ดของตัวเองให้ใช้ถอนตั้งท่าได้นะครับส่วนตัวละคร damage นะครับผมก็จะใช้เป็นดัตเบดแล้วก็ King เดียเน่ครับแล้วก็ในส่วนของเซตอุปกรณ์เหมือนกันเลยตัวละคร damage ใช้เป็นเซตโจมตี crit damage แต่ถ้าใครที่ไม่มีโจมตี cri อาจจะใช้เป็นเซตโจมตีป้องกันก็ได้นะไม่น่าติดอะไรนะครับส่วนตัวละคร support ก็ใช้เป็นเซตถึกได้เลยนะครับ สำหรับ support artifact ทีมนี้ผมจะใช้เป็นเซตหมายเลข52แล้วกัน เพราะมันจะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้องได้ 5% นะครับที่ผมต้องการเนี่ยมีแค่นี้เลยเพราะว่าทีมเราเนี่ยมันเป็นทีมค่อนข้างลูกผสมนะแล้วก็ในส่วนของอาหารครับกินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีได้เหมือนกันครับพร้อมแล้วก็3 2 1ไปครับ ก็วิธีเล่นเนี่ยก็เหมือนกับ สองทีมก่อนหน้าเลยนะ เดี๋ยวรอบแรกเนี่ยผมใช้เป็นของนาเซียแล้วกัน ก็สำหรับทีมนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมเปิด buff Elizabeth กับดัตก่อนนะครับแล้วก็ให้ใช้ skill heal ของนาเซียนแล้วก็ใช้อีกหนึ่งใบนะครับเพื่อถอนตั้งท่าแล้วก็ใช้ skill โจมตีของ King กับ DNA ครับสำหรับห้องแรกนะ ดัตกับเบดเนี่ยเราต้องไปใช้ห้อง2นะครับ เขาต้องรอให้คู่นี้เขาปลดโหมดก่อนมันถึงจะแรงนะ ก็เรียบร้อยนะครับปลดตั้งท่าได้เหมือนกันนาเซียนถ้าเกิดใครที่มีนะครับ ก็โหดู <laughs> King เดียเน่โคตรแรงเพื่อนๆใบเดียวคืออยู่เลยนะ แต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ไม่ปลดตั้งท่านะครับบอกเลยว่าไม่เข้าเพื่อนๆมันจะเข้าเพียงแค่ 20% เท่านั้นนะ โอเคก็มาเดี๋ยวรอบนี้ผมก็ใช้ของ ยูริจาฮานนะครับแล้วก็หวดไปเลย การโจมตีที่เหลือครับ ไป โอเคเรียบร้อยนะครับลองดูซิดัตเบด สู้ King กับเดียเน่ได้ไหม damage ก็น่าจะเหลือๆเหมือนกันนะ ลาก่อน เรียบร้อยครับ ก็สำหรับวิธี set up ทีมผมว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะได้แนวทางกันไปแล้วนะแล้วก็ต่อมาทีมปิดท้ายของวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาลุยความยากเลเวล7กันเพื่อนๆสำหรับเลเวล7นะครับเลือดบอส phase ที่1จะอยู่ที่ล้าน9แล้วก็ phase ที่2เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ2ล้านครับ ก็สำหรับทีมที่ใช้นะครับจะเหมือนกับทีมเมื่อกี้เลยเพื่อนๆแต่ที่ผมจะเปลี่ยนเนี่ยผมจะเปลี่ยนนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวละคร collabo หมดเลยนะก็สำหรับเซตนี้นะครับผมบอกเลยว่า Beru เนี่ยโคตรปีศาจเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นกันเลยนะครับสำหรับ Support Artifact นะครับทีมนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นเซตหมายเลข40ครับเพราะว่าทีมนี้เท่ากับว่ามีมนุษย์4เลยนะแล้วก็อาหารที่กินผมก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีนะครับในส่วนของเซตอุปกรณ์นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยพี่ซองก็แนะนำให้ใช้เป็นเซตโจมตี crit damage นะแต่ของผมเนี่ยเซตเป็นเลือดป้องกันนะครับแล้วก็ของ Beru จะใช้เป็นเซตโจมตี crit damage ครับ อ่ะโอเค setup พร้อมนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีมนี้กันเลยครับ มาก็สำหรับวิธีเล่นนะครับเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเราใช้การ์ดของหมอยานาเซียนก่อนนะครับฮิวก่อนเลย ได้ stat เพิ่มด้วย แล้วก็ถอนตั้งท่านะครับแล้วก็ใช้พี่ซองครับ1ใบกับ Beru นะครับอีก1ใบ
毒を使います。
บอกเลยว่า Beru เนี่ยโคตรแรงเพื่อนๆเดี๋ยวลองดู
行きます。
อันนี้คือทีมเราเงื่อนไขมันครบด้วยนะ มันเป็นมนุษย์หมดเลยนะครับ ไปครับ เรียบร้อยครับ3ล้านเพื่อนๆ <laughs> Beru 3ล้านนะครับหมัดเดียว damage มันจะเวอร์ไปไหม อ่ะก็มาเดี๋ยวเราก็ปิดเกมเลยครับที่เหลือ เดี๋ยวผมถอนตั้งท่านะครับ ด้วยยูรินะ แล้วก็ใช้การ์ดที่เหลือไปเลยครับ ใส่โจมตีไปให้หมดนะครับมีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดเลยเพราะว่าเราเนี่ยจบ2 turn เดี๋ยวลองดู damage ครับต้องการ2ล้านนะ โอเค1.6 ล้านนะครับดูเรือเพื่อนๆ <laughs> บอกเลยว่าเรือครับเรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะ นี่พี่ซองอย่างเท่ ก็นี่เลยสำหรับความยากเลเวล7นะครับสิ่งที่เพื่อนๆได้เพิ่มเติมเนี่ยก็คือเศษหินเวสกัดเพิ่มอีก25ชิ้นนะครับแค่นั้นเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่า ID ของเพื่อนๆฟาร์มอันไหนมันสบายกว่าก็แนะนำว่าให้ฟาร์มอันนั้นนะไม่จำเป็นต้องฝืนนะครับแล้วก็ในส่วนของรางวัลที่เพื่อนๆจะได้จากคอนเทนต์นี้นะครับจำนวนครั้งเคลียร์การท้าทายถ้าเคลียร์ครบ15รอบจะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้นะครับส่วนเศษหินเวสกัดเพื่อนๆสามารถเอามาแลกในศูนย์แลกเปลี่ยนตรงนี้ได้ครับของรางวัลที่ควรจะแลกมาก่อนนะครับ1ตั๋วเปิดตู้ collabo ครับมี10ใบนะครับแล้วก็จะมีกล่อง up level วัตถุศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็ดีถ้าใครที่ยังฟาร์มไม่ค่อยไหวนะผมบอกเลยว่าดีมากนะครับ costume อาวุธของชาเฮอินด้วยนะครับแล้วอย่างสุดท้ายก็คือกล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ collabo ครับเอาจริงกล่องนี้เนี่ยผมแนะนำให้แลกก่อนเลยนะเพราะว่าเราสามารถเอาไปปลดอาวุธประจำตัวของตัวละคร collabo นะครับแล้วทำให้ตัวละครน่ะมันเก่งขึ้นได้นะอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มี ทีมเทคนิคมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่เห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมาก ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วเจอกัน สวัสดีครับ
こと悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。 Shining star 続。